ครับและช่วงนี้นะครับเราจะไปติดตามการรายงานสดล่าสุดจากคุณฐปณีย์ เอียดศรีชัยนะครับที่จังหวัดปัตตานี ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังอยู่ระหว่างการค้นหาเจ้าของรถกระบะที่ถูกนำรถไปทำคาร์บอมนะครับติดตามความคืบหน้าจากคุณฐปณีย์นะครับ
ค่ะล่าสุดค่ะมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ได้พบร่างของนายนุสรณ์ขจรดำเจ้าของรถยนต์ที่ถูกนำไปใช้ระเบิดคาร์บอมที่ห้างบิ๊กซีปัตตานีแล้วนะคะโดยกลุ่มผู้ก่อเหตุนั้นได้นำมาทิ้งไว้บริเวณกลางทุ่งนาซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลเกาะเปาะอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะคะโดยก่อนหน้านี้ค่ะฉันได้ติดตามกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งนำโดยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีและทางเจ้าหน้าที่ทหารค่ะได้มาตรวจสอบพื้นที่หลังจากที่มีการจับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุได้1รายแล้วก็มีการขยายผลจนทราบว่ารถยนต์ที่นำไปใช้ก่อเหตุระเบิดคาร์บอมที่ห้างบิ๊กซีปัตตานีซึ่งเป็นของนายนุสนขจรดำนั้นนะคะก็มีการนำมา ในพื้นที่บริเวณที่บ้านเกาะเปาะอำเภอหนองจิกปัตตานีก่อนที่จะนำไปใช้ก่อเหตุนะคะแล้วก็ในกลุ่มคนร้ายนั้นก็มีการ ชิงรถเพื่อจำไปใช้ก่อเหตุและส่วนนายนุสรนั้นก็ได้รับข้อมูลว่ามีการนำมา บริเวณในพื้นที่เกาะเปาะซึ่งเจ้าหน้าที่ได้มีการค้นหาตามร่องน้ำค่ะตามที่รับเบาะแสซึ่งล่าสุดนะคะทางพลโทปิยวัฒน์นาควานิชแม่ทัพภาคที่4ซึ่งได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่นะคะว่ามีการพบร่างของนายนุสรณ์แล้วขณะนี้ค่ะเจ้าหน้าที่กำลังอยู่ระหว่างการเข้าไปตรวจสอบพื้นที่นะคะโดย ก็จะต้องดูในรายละเอียดในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งในเบื้องต้นเองนะคะนี่เป็นข้อมูลที่ดิฉันเองก็ได้ยืนยันทางโทรศัพท์จากทางแม่ทัพภาคที่4ว่าในการติดตามค้นหาในครั้งนี้นะคะก็เป็นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ค่ะหลังจากที่มีการจับกุมกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุวางระเบิดคาร์บอมที่บิ๊กซีปัตตานีนะซึ่งความคืบหน้าหลังจากที่มีความชัดเจนในการติดตามตัวนายนุสรณ์ขจรดำเราจะรายงานกลับไปให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณฐปณีย์ครับก็เสียใจกับครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตด้วย
ค่ะ
นะครับ